สายอะไร
เอ่อ
สายใย
สายใยมังกร
ฟันเลย มา เฮ้ยในตัวมึง
เอ้ยเดี๋ยวทำไมทำไมทำไมวิ่งถอยหลัง
อ๋อ มึงกดถอย เดินถอยหลังไง มึง มึงต้องหันเมาส์ตามด้วย มันจะมองตามเมาส์อะเข้าใจไหม
อ๋อ
เฮ้ย อาในตัวมึงมีแบบ
ฮิฮิโอชิวกิง
ในตัวมึงมี starter bag ไหม แบบเป็นถุงอะไรสักอย่างเปล่า?
มีอยู่มีอยู่
กดคลิกขวาใช้ดูมันจะมีอาวุธกับ ไอ้ ไอ้กล่อง เอ่อ ไอ้ starter bag สีม่วงอะ โยนมาให้กูนะ ถ้าได้ของในนั้นน่ะ มันเป็นของแบบเอาไว้ทำ ทำกล่อง กล่องคอมพิวเตอร์อะ อันนี้กล่องอาวุธมึงใช้เลือก เฮ้ย ๆ slime นี่ไง
อ๋อได้แล้วเอาเอาไป
<chuckles> มึงเล่นสายอะไร กูเล่นสายเวทนะ อย่า อย่าแย่งกูนะ นี่ไงไอ้เหี้ย
แล้วกูจะเอาของจากนั้นไหนมันก็มีแค่ดาบงูอะ
ฮะ มันมี starter bag ของมึงอยู่ไม่ใช่เหรอมี
มี
สอง สอง อันน่ะ กดใช้ดิ
ใช่ ใช่ไปแล้ว เรียกแต่อาวุธพื้นฐานมา
ฮะ
เรียกแต่อาวุธพื้นฐาน
เออ ก็นี่ไง อาวุธเวท ธนู ใช่ไหม
ไหนอะเวทอ๋อนี่ไงเวทอยู่นี่เอ้ากดผิดเอาขึ้นมา
เฮ้ย อย่าลืมนะ ตายของตก อันนี้ summon นะ ไอ้คาถาเนี่ย
เอาเอาเอาคาถาเอาคาถากูมาเอาคาถากูมา
summon คาถาอะไร
กูเผลอทิ้งไปให้มึงเมื่อกี้
เอาล่ะ เอาไป <chuckles> อะไรของมึงเนี่ย <chuckles> งานขั้นแรกทำอะไรดีเพื่อน
ไอ้
ตัดต้นไม้ <chuckles> เหมือน Minecraft
อันนี้อะไรวะ
กด control ล็อกเหมือนเก่านะ อ๋อ มันเป็น summon แบบตั้ง ตั้ง ตั้งไหมตัน เออตั้งไหม
อ๋อ
อา แบบตั้งไว้เฉย ๆ แล้วมันก็จะยิงออกมา ไม่ได้ summon แบบตามตัว เราต้องตั้งด้วย ถือว่าโคตรดีอยู่นะต้นเกม ตัดต้นไม้ทำบ้านกัน
กูเล่น
อามัน มันมีหลอดเลย มีหลอดอะไรให้มึงเปล่า?
หลอดอะไรให้กูไม่มีนี่
มีหลอด มีหลอดด้าน ด้าน ด้านซ้ายบนไหม?
อ๋อมีอยู่ทำไมสองอันเป็นหลอด
อันนี้คือกูเข้าโหมดยากแล้ว
เป็นมีมีเลดกับอะไรเนี่ย
เออ Rage คือถ้ามึงยิ่งตีมันจะยิ่งชาร์จไปเรื่อย ๆ แล้วสามารถกดตัว วีปลดล็อก
อ๋อ
Rage ได้
มันคือมอสเตอร์สำหรับผู้เล่น
แบบเพิ่มพลังโจมตี อย่างเงี้ย
ที่ต้องการความยากท้าทายระดับสิบท้าทายสิบเท่าทำไมทำไมพวกคุณถึงอ่า <laughs> ไอ้เหี้ยขนาดบทธรรมดากูยังไม่ผ่านเลยมึงอยากยากสิบเท่าไหม
อะไรวะ ของ เอ๊ยให้อย่างละหนึ่ง
หลอดสีแดงหลอดสีแดงคือได้รับความเสียหายจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอ๋อยิ่งประมาณว่าประมาณว่าถ้าเราโดนตีเรายิ่งตีแรงประมาณนี้
คืออะไรอะ คืออะไรวะ งง
เห็นเขาบอกว่าหลอดสีแดงถ้าเราโดนตีเราจะเราจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น
เหรอ
damage แรงขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณว่าถ้ามึงโดน slime ตีมึงจะตี slime สวนกลับแรงขึ้นอะ
เหรอวะ
ประมาณ full counter ของเจ็ดบาทประมาณนี้
อ๋อ ภูเขาอึ้ม นี่บ้านอะไรของกูวะเนี่ย
ไหนกู ถ้าแล้วทำไมถึงมีรูตรงนี้มาเลย
<laughs> คือแบบมันเป็น
ไอ้เหี้ย
mod อะไรไม่รู้เป็น mod บ้านอะไรสักอย่างอะแบบบ้านฟรีอะ
ไอ้เหี้ย พี่นี่มันขี้เกียจสร้างบ้านแล้วทำแล้วทำไมข้างบนเป็นอย่างงี้วะ
ทำไมมีประตูอย่างงี้วะงงว่ะ เฮ้ยประตูสองบาน
แล้วแล้วถ้าซอมบี้เดินมามันจะแบบ ป้องมาหาเรานี่เหรอ
เออมันลงมาได้นี่หว่ามันเป็นแพลตฟอร์มกระโดดขึ้นได้
เออ ไม่พี่เราจะได้ damage ไปเรื่อยจนหมดหลอด
อา
เราจะได้รับค่าเสียหายเรื่อยจนจนเต็มหลอดอ๋อ
โอ้น้องเขาบอกเหรอ น้องน้องเขาบอกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญโอเคป่ะ
เหี้ยเออให้น้องเขาสอนน่ะกูก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไอ้
เฮ้ยดาบดาบเฮ้ยคลิกขวาได้คลิกขวาได้
เหี้ย เออเออใช่
ไอ้เหี้ยตายไอ้สัสกูไปแล้วไอ้เหี้ย อะไรอะ กูสร้างบ้านแบบนี้ด้วย
The fuck
อะ What the fuck เหี้ยกูงงว่ะ
What the fuck
มันคืออะไรวะ
คือ
โอ้มันเป็นสร้างบ้านอัตโนมัติ
การที่การที่การที่น้องเล่นไปสองสองพันชั่วโมงเนี่ยคือ มันเยอะกว่าไอเตอร์เล่น Elden Ring ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เยอะกว่ากูเล่น Dota อีกไอ้เหี้ย <chuckles>
ไอ้ที่
น้องเล่น Terraria สองพันชั่วโมงเหรอเหี้ยเล่นไปได้ไงวะ
เออแต่เขาบอกว่าแอดมินแอดมินกลุ่มเล่นไปสามพันชั่วโมง
เหี้ย
มึงบ้าเหรอเหี้ย
วาดนี่ไงไอ้สัตว์กูเก่งกับไส้เดือนเฮ้ยซอมบี้ เฮ้ยมึงดูมึงดูกระรอกตีไอ้เหี้ย เออ มันจะตายเพื่อนกูจะตาย โคตรแรงเก้าสาม
เออ จับแม่จับแม่ลงขายทำเงิน คืออะไรวะ <laughs> เราไม่สามารถเข้าใจผู้เชี่ยวชาญพูดได้เตอ ใช่ลิงก์อยู่ใน
ฟาร์มรอแล้ว
YouTube มี mod อะไรบ้างครับ ชิบหายแล้วเตอ <laughs> mod เยอะ
ว่าคือแบบมหาศาลล้านแปด
มหาศาลเลยครับผม
เข้ามาในดิสก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลิงก์โหลด
เข้ามาได้ก่อน เอาลิงก์โหลดให้
เออลิงก์โหลดในเป็นกูไฟล์ Google Drive ให้ครับ เป็นลิงก์โหลด Modpack แล้วก็มันจะเขียนว่าหนึ่งบิตคอยน์อะขอบคุณมาก
Thanks for Bitcoin
คือแบบผมแอบเอาเครื่องคุณไปขุดอะ <chuckles> ไอ้เหี้ยแล้วแบบเป็นเมลมหาลัยกูด้วยไงไอ้เหี้ยกูไม่อยากใช้เมลตัวเองส่งอะ <chuckles> อย่างน้อยมันก็ปลอดภัยนะเว้ยเมลมหาลัยอะ แต่ถ้าถ้าโดน hack ไปไปลบวิชาเรียนเนี่ยนะไอ้เหี้ยโคตรโคตรหงุดหงิดอะ
เข้ามายังเอ่ยผมจะได้ผมจะได้ให้นั่นฮะ
ไป hack ที่วิชาที่กูลงไว้
ไอ้เหี้ยตัวอะไรตีกู
กดผิดชิบหายแล้ว
อะไร
แย่แล้ว คือมันมั่วอะตอนนี้ของกู เกือบส่งให้อาจารย์แล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนกูเหมือนกูให้อาจารย์ให้ส่งงานกูแม่งส่งสำเนาบัตรประชาชนไป
อาจารย์ครับเล่น Terraria ไหม <chuckles> โลกนี้มันพยายามจะฆ่ามึงไงเพื่อน เข้าใจหรือยัง
อะไรวะ โอ้ไอ้เหี้ยถ้ากูยืนอยู่บนทรายนานกูโดนทรายทับกูกูจะตายเพราะทรายดูด
ไหนกูไม่เห็นเป็นไรเลย
มึงไปยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงล่างทรายสองอันเห็นไหม
เออ
ไปตรงกลางดิ ตรงกลางเฮียตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงไหนนี่เหรอ ตรงเนี้ย
เออ ยืนไปยืนเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ยังไงวะ เดินมาแล้วเนี่ย
เหรอ
เออเมื่อกี้มันทับมึงหรือเปล่านี่นี่มึงมายืนอยู่ข้างนอกกูเนี่ย
เอ้า เฮเตอร์ มึงดูนี่นะ
ยืนอยู่หน้ากู
หวยเหี้ยกูกูจะให้มันดูดแต่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงตีกูตายควาย
<laughs> มันจะเป็นอย่างงี้ไงไอ้เหี้ย
กูรู้อยู่ได้เหี้ยว่าจะตีแต่เสร็จเสือกมึงตีมึงไม่
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่ตายตกตายตายทับจะตายห่าหลายรอบแล้ว
กูนึกว่ามึงกูคิดกูคิด กูคิดว่ามึงจะตีแต่ไม่รู้จะตีจริงๆเหี้ย
<chuckles> ไอ้เหี้ยโดนกูล่อหลอกไอ้สัส <chuckles> เฮ้ยขุดหินไหมเอาธนูเฮ้ย อะไรอะกลมๆ
อะไรวะ ไอ้เหี้ยบอสแมปไอ้สัส
ไม่รู้อะ บอสแมปเหี้ยอะไรกลมๆโง่ๆเฮ้ยมึงลองขุดดิ
เอออยากรู้ไง เฮ้ยเอ้า
เอ้า มันคืออะไรวะไอ้เหี้ยอยู่มึงขุดแตกเหรอ
เออมันแตก
เฮ้ยมีอีกมีอีก
อ่ะเอาอีกไปแล้วแล้ว
เฮ้ย
ฮะ ฮะ What is that
โอ้กับดักไอ้สัตว์ <chuckles> ดีนะไม่ตกใส่หัวมึงไอ้เหี้ย
อ๋อ มันมีโอเตอร์กูเข้าใจแล้วไอ้สัส
กับดักไอ้เหี้ย
มันมันคือหิน ว่าอะไรวะเนี่ย
หินทับมันคือหินทับไอ้เหี้ย
มึงลอยข้างบนลงมาดินะผมช่วยได้นะเอ้ยมาช่วยผมหน่อยก็ได้
เฮ้ยมึงเดินมาทางกูมึงเดินมาทางกู เออสลามจะได้ลงมา <chuckles> แล้วมารุมบูลลี่มันเว้ย โอ้ยกูยิงไม่ถูกไอ้เหี้ยพลังเวทแบบแอค
โอ้
เฮ้ยมึงอย่าเดินชนสลามดิไอ้เหี้ยมันทำ damage นะโอ้กูว่าแล้วไอ้สัตว์กูว่าแล้วไอ้เหี้ยตัวแตกสามรอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เออ
รอบที่สามเบียกูกลับลงไปใหม่ละ
เออ เหี้ยเกือบ เกือบตายไอ้สัตว์
ขอเล่นให้สนุกเอ้ยสนุกดีแล้วคุณเอ้ย game
มึงมึง มึง ลงมาไอ้เหี้ยมาเก็บของเลยไอ้สัตว์ของแม่งมึงกระแจเหมือนไอ้เหี้ยของมึงแม่งกระจายเหมือนขยะเลย
ต้องสร้างตัวแบบของตกไหมสร้างดิเอ้ยผมของตกสักขนาดนี้เหี้ย
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย <chuckles> ไอ้เหี้ยทรายตกทับมึงเลย <chuckles> เกือบตาย
ไอ้เหี้ยกูคุยอะไรกูแม่งจะโดนทรายฆ่าแล้วเลย แซนแมนไม่ต้องจะเอาชีวิตกู
เฮ้ยเจอดาบอีกแล้วเพื่อนสุ่มไหมสุ่มไหม
ไหน ไหนขุดดิ
พูดดิ เฮ้ยกูกูเห็นอะไรข้างบนวะ
เดี๋ยว
มึงเห็นของกูปะ
น่าสน
ไม่เนี่ยข้างบนหัวกูเนี่ย เนี่ย <laughs>
มันต้องมีอะไรมันต้องมีแต่สักที่หนึ่งไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีสองอันไอ้สัตว์
อ๋อมัน
มันมีสองอันนี่เหี้ยควยเอ้ย
มัน มันต้องเลือกเมื่อกี้ มึงมันมีสองรู
กูโดนล่อหลอกไอ้เหี้ยมันมีสองอันไอ้สัตว์
ไอ้ชิตเตอร์เตอร์เตอร์
กูโดนกูโดนหินทับ ใครจะไปรู้ว่าแม่งกระโดดไปปุ๊บแม่งโดนอีกอันเหี้ย
อ่ะ เอาเอาเอาแบบแบบ
อะไรวะอะไรวะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยกูกำลังไปกูกำลังไป
กูมองไม่เห็นทาง กูมองไม่เห็นทางเตอร์เฮลมี
มึงมึงกดชิปดิไอ้สัตว์กดชิปมันมันเรียกทอสมากดชิปค้างอะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปกู้ของไงเนี่ยไอ้สัตว์
สลามสามตัวอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ้กูตายแล้วไอ้เหี้ยกูกู้ของไม่ได้แล้ว